มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับเขามีโครงการละครวิทยุขึ้นมา เป็นการฝึกให้เด็กใช้ภาษาได้อย่างถูกต้องนะฮะติดตามเรื่องนี้จากคุณชยศมุกดาหารครับ
พวกเราจะไม่ทนต่อไปอีกแล้ว จะไปด้วยกันไหม
ไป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 
อย่างน้อยเดือนละครั้งที่นิสิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและอาจารย์จะมาใช้ห้องอัดเสียงที่สำนักสื่อและเทคโนโลยีการศึกษามสวเพื่อบันทึกเสียงละครวิทยุของคณะมิตรประสานการละครที่พวกเขาตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เพื่อฟื้นฟูละครวิทยุให้กลับมาโลดแล่นอีกครั้งโดยเน้นเนื้อหาที่ให้คติปลูกฝังด้านประวัติศาสตร์และที่สำคัญต้องการให้เด็กใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องเฮ้นั่นนั่นนัดดา
ฮะ
อาจารย์ไกรวันอาจารย์ที่ปรึกษาเข้ามาในห้องประชุมสีหน้าอาจารย์กังวลมากเลยอะ
อุ้ยฉันว่านะเดี๋ยวอาจารย์ต้องให้ใคร
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมขออนุญาตมาทดลองเล่นละครวิทยุดูนะครับต้องยอมรับเลยนะครับว่าค่อนข้างที่จะยากเอาการเลยนะครับเนื่องจากว่าเสน่ห์ของละครวิทยุนะครับก็คือการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องตามอักขระวิธีนั่นเองครับ นั่นก็เพราะว่าละครวิทยุใช้เสียงเป็นตัวสื่อสารโดยไม่มีภาพเพราะฉะนั้นผู้เล่นจะต้องออกเสียงภาษาไทยให้ชัดเจนเพราะหากพูดไม่ชัดก็อาจสื่อความหมายที่ผิดได้
นักศึกษาที่เข้ามาเนี่ยอย่างน้อยต้องฝึกพื้นฐานทางด้านภาษาให้ดีก่อน ถ้าภาษาที่พูดไม่ชัดเนี่ยเราไม่ให้ผ่านเลย ภาษาเสียงที่ออกไปเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ถ้าพูดผิดไปแล้วควบกล้ำรอเรือรอลิงไม่ชัดเนี่ยความหมายมันเปลี่ยน
สำหรับคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาเล่นละครวิทยุบอกว่าเป็นการฝึกวิธีการอ่านและออกเสียงภาษาไทยให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นซึ่งพวกเขายังตั้งใจที่จะเป็นตัวแทนเด็กรุ่นใหม่ที่จะออกเสียงภาษาไทยให้ถูกต้อง
เป็นการถ่ายทอดภาษาไทยค่ะถ้าเราสื่อสารออกมาได้ชัดถ้อยชัดคำชัดเจนค่ะผู้ฟังก็จะอ๋อภาษาไทยคำนี้ออกเสียงแบบนี้เพราะว่าเสมือนว่าเราเป็นตัวอย่างให้กับเขา
เราพูดเร็วปกติเป็นคนพูดเร็ว แต่พอมาเล่นเนี่ยอาจารย์จะคอยแบบคอยแนะนำว่าคุณต้องพูดช้าใส่จังหวะยังไง การพูดก็เลยเดี๋ยวนี้ก็เลยชัดเจนมากขึ้น
ซึ่งมีผลการวิจัยที่พบว่าการพูดและออกเสียงภาษาไทยให้ถูกต้องตามอักขระวิธีนั้นจะนำไปสู่การเขียนภาษาไทยที่ถูกต้องซึ่งเยาวชนคือกลุ่มที่สำคัญในการรักษามรดกทางวัฒนธรรมนี้ให้คงอยู่เพื่อไม่ให้แวดล้อมทางสังคมมาเปลี่ยนแปลงความงดงามของเอกลักษณ์ความเป็นชาติไปได้จิระใจเที่ยงถ่ายภาพชยศมุกดาหารรายงาน